พระพุทธปฏิมา ไม่ว่าจะยุคใดสมัยใด ย่อมเป็นตัวแทนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราควรศึกษา สะสม และบอกเล่า ด้วยหัวใจที่ศรัทธา สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆ และทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องรุทนะมีเรื่องเล่า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่รุทนะได้นำพระสมเด็จมาให้ท่านชมอีกองค์หนึ่งแล้วนะครับ เป็นพระสมเด็จที่มีความงดงาม สวยงาม มีความสมบูรณ์ อาจจะมีรอยบิน รอยหลุดไปบ้าง แต่ก็ยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่ ที่เรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ แต่ผมยังจะไม่บอกว่าแท้หรือไม่แท้ หรือจะไม่สรุปว่าแท้นะครับ แต่เราจะมาศึกษาพิมพ์ทรง ความงาม และเนื้อหามวลสาร ความเก่าไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราดู เราชม รายละเอียด เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยาย ให้ท่านดูทีละเล็กละน้อย ดูตามจุดต่างๆ ดูเลยครับ ดูพระสมเด็จนั้น จากในหนังสือเบญจภาคี ที่มีการบันทึกไว้นะครับ เขาได้เขียนไว้วิธีการว่า หนึ่ง ควรศึกษาสังเกตพิมพ์ทรงที่มีความคมชัดลึก ควรสังเกตดูด้านหลังขององค์พระ ควรสังเกตดูรอยตัดขอบขององค์พระ ควรสังเกตลักษณะผิวขององค์พระ ควรสังเกตดูมวลสารเนื้อหาขององค์พระนะครับ พระองค์นี้นะครับผมได้ทำการถ่ายเหมือนกับการเอ็กซเรย์นะครับ ดูเพื่อว่าในองค์พระมีรอยแตกลายงา แล้วก็มีรอยหักรอยบิ่นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วดูที่มวลสารต่างๆ ที่พระพักตร์นะครับ เรามาดูที่พระพักตร์นะครับ พระพักตร์เป็นนูนตูมด้านหน้า เป็นนูนตูมเกศพาดไปที่ซุ้มนะครับ มีเส้นขอบกระจกนะครับ หรือว่าเส้นบังคับพิมพ์ที่ชัดเจนนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับนี่คือ ที่ผมกำลังขีดอยู่นี่คือ ซุ้มเรือนแก้ว หรือซุ้มครอบแก้วนะครับ ขึ้นเป็นแท่งสันสวยงาม ให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ดูที่องค์พระนะครับดูที่องค์พระ ค่อยๆดู ที่แขน แขนเป็นวงแขนที่สวยงามมากครับองค์นี้ วงแขน ในซอกแขนลึกนะครับ ด้านขวานะครับด้านซ้าย นะครับก็จะเป็น ร่องลึกลงไปนะครับม้วนตัวแขนม้วน แขนด้านขวาใน ร่องแขนด้านขวากับด้านซ้ายด้านซ้ายจะสูงกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูที่เส้น ฐานนะครับแท่นนะครับที่แท่น ที่เป็นแท่งรัตนบัลลังก์นะครับ นะครับเป็นลักษณะที่ผมกำลังขีดอยู่นี่คือ ขาขวาทับขาซ้ายเป็นขาของพระพุทธรูปนะครับ ของพระสมเด็จนะครับขาขวาทับขาซ้ายเห็นได้ชัด เป็นแท่งเป็นสัน มีมิติครับ ฐานเขียงนะครับฐานเขียงก็ ชัดเจนเป็นแท่งฐานหมอนฐานคมขวาน ฐานคมขวานนะครับหรือฐานสิงก็ชัด ฐานหมอนนะครับฐานหมอนรถไฟที่ผมเรียกอยู่นี่นะครับ ก็คมชัดมีรอยบุบลงไปนะครับเหมือน ยุบนะยุบตัวลงไปนะเห็นไหมฮะเนี่ยมีรอยยุบลงไป นะเกิดจากการหดตัวนะครับโบราณบอกว่า คณาจารย์หลายๆท่านว่าเกิดจากการหดตัวลงไปนะครับถึงยุบ ครับ ดูพิมพ์ทรงนะครับงดงามเดี๋ยวขยายดูมวลสารดูเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆดูนะครับเดี๋ยวผมจะค่อย ไล่ให้ดูจุดต่างๆ ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ดูว่ามีมวลสารอะไรบ้าง มวลสารตรงแขนเนี่ยครับเป็นผงสีเหมือนงา ครับเป็นสีที่สวยงามนะครับมีความเก่ามีความยุบลงไป เม็ดสีดำ ที่ยุบ เกิดจาก การหดตัวนะครับของมวลสาร การแยกนะครับแยกแตกลายงานะครับ เป็นธรรมชาติมากครับองค์นี้ มีความเป็นธรรมชาติคือ มีความเก่านะครับ ส่วนจะแท้ถึงยุคนั้นหรือไม่ผมก็ไม่อาจจะบอกได้นะครับแต่บอกว่ามันมีความเก่าแบบที่เราเห็นนี่แหละครับเราดูไปด้วยด้วย ไปด้วยกันนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับเราจะเห็น ครับความเก่า ความหดตัวของ วัตถุต่างๆแล้วก็เนื้อที่เน่าหลุดไปนะครับ เห็นไหมครับ ค่อยๆไล่ ด้านหน้านะดู ขยายดูมวลสารที่เกิดการยุบ เกิดการหด ยุบแยกย่นนะเนี่ยการยุบลงไปเนี่ยเห็นไหมมวลสาร เห็น เป็นเม็ดที่สวยงามแล้วก็พิมพ์ทรงที่เป็นแท่งสันสวยงาม แต่ความเก่าก็ปรากฏอยู่บนผิวขององค์พระให้เราได้เห็น นะครับ ดูด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลังขยายดูด้านหลังนะครับเห็นไหม เนี่ยเนื้อรัด ครับรัดแล้วก็มีความหนึกแน่น มีความนุ่มมากครับองค์นี้เห็นไหมครับ นี่ ช่วงที่หลุดไปครับ อาจจะผ่านโดนตกบินบ้างอะไรเนี่ยครับเพราะว่าพระ ผ่านกาลเวลานะครับ การเก็บรักษาบ้าง นะขยายดูเนื้อ เนื้อหา เนี่ยความรัดตัวของมวลสารเนื้อจะไม่แน่นนะครับ ด้านหลังนี่จะบิดแล้วก็มี เหมือนรอยที่มันเกิดการเก่าครับความเก่า เนี่ยดูมุมข้างนะฮะเดี๋ยวรอยตัด ตรงข้างเกิดจากการตัดจาก ของมีคมนะครับแล้วก็หลุดการหลุดไปของมวลสาร การแยกการปริการแยกของ เนื้อขององค์พระนะฮะ ทำให้มีเสน่ห์ สวยงาม นะครับ ดู ค่อยๆดูศึกษานะเห็นไหมครับพระเวลากดมือนะครับเนี่ยโดยธรรมชาติ ด้านบนกับด้านล่างไม่เท่ากันนะครับ บางทีการกดก็กดเบาบ้างกดจะไม่เสมอกันนะครับ ด้านบนจะเป็นจะใหญ่กว่าด้านล่างด้านล่างจะเล็กเห็นไหมครับ เนี่ยให้ท่านได้ดู ค่อยๆดูไปนะครับ ดูรายละเอียดนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยการตัดเนี่ย พอการเวลาผ่านไปผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอากาศ ผ่านน้ำท่วมผ่านอะไรต่างๆการเวลาผ่านมาเห็นไหมเกิดการแยก นะครับพระเกิดการแยก แล้วก็มีดำๆที่เรามองเห็นก็คือเหมือนรักที่ฝังอยู่ข้างในเนื้อนะฮะ ที่มองเห็นอยู่ เห็นไหมครับ เนี่ยขยายดูมวลสาร ดูความงามดูความวิจิตรดูผงมวลสารต่างๆ ในตำรากล่าวไว้ว่าพระที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตท่าน สร้างท่านมีมวลสาร ที่เป็นปูนเปลือกหอย ที่เป็นปูนขาวเป็นดินสอพอง นะครับแล้วก็เป็นมวลสารที่เป็นมงคลที่ท่าน สร้างขึ้นมานะครับ มีผงปัทมังอิทธิเจตรีสิงเห ผงมหาราชผงว่านมงคล ไม้ไก่กุก ดอกไม้บูชาพระผงธูป ครับ องค์นี้นะครับมองดูนะครับมีความหนึกมีความนุ่มนะครับ เนื้อนี่ เหมือนขนมตุบตับเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งจะใหญ่อีกฝั่งหนึ่งจะเล็กเห็นไหมครับการกดด้วยมือเนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้ อันนี้เป็นความคิดของผมว่าน่าจะเป็นการทำมือนะครับพระผมไม่ได้กดเครื่องนะครับสมัยโบราณ ครับ เนี่ยฮะดูอันนี้ดูด้านล่าง เห็นไหมครับขอบจะเล็กครับ สวยงามจริงๆครับดู แต่ละ จุดแต่ละที่ขยายให้ดู รายละเอียดนะครับขององค์พระ พระองค์นี้ผมได้มาราคาไม่แพงนะครับแต่ว่า มีความสวยงามมีพิมพ์ทรงที่สวยงาม แล้วก็ผมชอบนะครับ ท่านชอบแบบผมหรือเปล่าถ้าชอบก็ นะครับ ช่วยให้กำลังใจนะครับ หรือแสดงความคิดเห็น ไว้ด้านล่างได้นะครับ เป็นพระที่ผมได้มาแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าแท้ไม่แท้นะครับแต่ว่า ให้ท่านได้ชมได้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เศียรนะครับ พระพักเป็นนูนตูมเลยนะครับ แล้วก็ เกศเนี่ยเป็นพาดเป็นแอ่งเหมือนเหมือนตกท้องช้างครับเรียกพาด พาดซุ้มครับ แล้วก็ทะลุขึ้นไปด้านบนนะฮะ มีใบหูนะครับเนี่ยจุดที่มีใบหู ซึ่งพระสมเด็จนะครับพิมพ์ที่นิยมกันก็มีใบหูข้างหนึ่ง ด้านซ้ายนะฮะเห็นไหมฮะ ขอบข้างๆก็แตกปริหมดแล้วนะครับ มีความพิเศษมีความงามนะครับ ถ้าท่านชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับ ช่วยกดแชร์นะครับ ช่วยกดติดตามครับ เห็นไหมครับเนี่ยพลิกมาฝั่งนี้นะครับ ดูสิครับเนื้อหาดูมวลสารดูพื้นผิวขององค์พระ มีความตึง นะแต่ในความตึงก็มีหลุม มีการยุบมีรอยแยกนะครับ ให้ได้ศึกษาได้ดูนะครับ เห็นไหมฮะเนื้อที่หลุดไปตรงแขนเนี่ยมีนะฮะเกิดจาก ความเก่าและกาลเวลาที่ผ่านไปนะครับ เห็นไหมเนี่ยขยายดู เห็นไหมครับสวยนะครับ เป็นพระที่สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็อยากให้ท่านได้ชม ได้ดู ได้ ศรัทธาไปด้วยกันนะครับ เพราะว่า พระพุทธรูปนะครับ พุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและฝากกดติดตาม ในช่องรุทธนะมีเรื่องเล่าด้วยนะครับสวัสดีครับ